สาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพี่น้อง พระมาแต่วันนี้พระมาสองรูป
ណាពីក្រូពីក្រូអូណាពីល <laughs> ក្រូញ៉ាថ្ងៃត្រង់ <laughs> ឆាន់បាយមួយថ្ងៃម្ដង បានមុនតឡើងទៀតទេអ្នកយើង
ទៅខ្លះទៅខ្លះ
អូថាមុនទៅអស់
ទៅរំហាមហាពីរបិទព្រេចពីរ
អឺ
យកវត្តអេនទៅ អភិวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมวาทันติอายุวโนสุขังภาลัง หน้าเปล่งขาเท่าไหร่
នៅទៅសង្ក្រានរួច
เดียวกันนั่นแหละ บรรยากาศเช้านี้พี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าสว่างแต่เช้าเลยนะเพราะว่า เมฆ <laughs> ที่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน หายไปแล้วแต่อย่างนี้เหมือน
គេលេងបត់ទៅហើយ
มันเหมือนยังอบอวลอยู่ ยังเหมือนอบอวลหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราตื่นแต่เช้า วันนี้มาทำกับข้าวตื่นตี 5วันนี้แม่บ้านแกงฟักทองนะครับนะฟักทองรสเด็ด คิดว่าแต่พระ <laughs> มาสี่รูป <laughs> พี่น้อง เตรียมสำหรับไว้สี่ชุด แต่ท่านมาสองรูปก็ไม่เป็นไรครับ ท่านไปรับบิณฑบาตอยู่ที่สี่แยกนะครับ สี่แยกเขาใส่หลัง ตอนแรกคิดว่าแต่สี่แยกใส่ก่อน พอมาใส่เราเสร็จก็ไปใส่ทางสี่แยกต่อก็ ดีใจพี่น้อง อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่ง ในการร่วมกันทำรงรักษาไว้ซึ่ง พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ท่านมาโปรดสัตว์ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะพี่น้อง เมื่อกี้กวาด <laughs> กวาดถนนไปครึ่งหนึ่ง ผมกวาดยังไม่เสร็จพอดีพระมา เดี๋ยวก็ไปกวาดถนนต่อ ก่อนที่จะ <laughs> ไปอัปโหลดคลิปนะฮะ พี่น้องมองเห็นถนน <laughs> นะ ทำไมสะอาดเสี้ยวหนึ่ง รกเสี้ยวหนึ่ง กวาดไว้พระเดิน จริงๆ จะกวาดทั้งหมดแหละ <laughs> พอดีพระท่านเดินมาพอดี ก็เลยหยุดนะครับ บรรยากาศโดยรอบเช้านี้นะฮะ รถไฟรถเร็วโมง 1 กรุงเทพอุบลยังไม่มานะฮะ วันนี้ <coughs> พระท่านมาเร็ว ก็ถือโอกาสลงคลิป พี่น้องที่ได้มารับฟังรับชม อย่าลืมกดอนุโมทนาสาธุ กดไลค์เป็นกำลังใจเต่าทอง ชาแนล เพื่อรับอริยทรัพย์สมบัติ กุศลผลบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ